ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Black Clover Mobile หลังจากเมื่อวานทางเกมได้มีการอัปเดตซีซั่นใหม่มา ก็ได้มีการเพิ่ม dungeon อุปกรณ์ระดับสูงเข้ามา จะประกอบไปด้วย 3 เซตใหม่ด้วยกัน เซตแรกจะมีชื่อว่าตัวตลกเล่ร่อน เซตที่ 2 มีชื่อว่าทั่งตัดเสื้อผู้พิถีพิถัน เซตที่ 3 นักรบทุ่งหิมะ และนอกจากนั้นในหน้าการสุ่มกาชาจากปกติแล้วเนี่ยเราจะเอาไว้ทำการสุ่มหาตัวละครหรือไม่ก็การ์ดตัวละคร แต่ว่ารอบนี้เนี่ยทางเกมได้มีตู้กาชาในการสุ่มหาอุปกรณ์เข้ามาด้วยนั่นเองนะ ซึ่ง rate ในการออกก็จะเป็นตามนี้นะครับ อุปกรณ์ระดับ LR 10%อุปกรณ์ระดับ UR 22%และอุปกรณ์ระดับ SSR อยู่ที่ 68%ซึ่งมาแบบตั๋วธรรมดาในการสุ่มแล้วก็สามารถใช้เพชรเติมในการสุ่มแบบ Step Up ได้ด้วย ซึ่งการอัญเชิญแบบ Step Up เนี่ยถ้าเราอัญเชิญไปถึงขั้นเราจะได้รับหีบในการเลือกอุปกรณ์ระดับ LR มาด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเลือกได้เลยนะ นอกจากนั้นในท้าทายทั่วไปเนี่ยเขตเมืองก็จะมีการเพิ่มของรางวัลขึ้นมาด้วยนะครับ จากปกติเนี่ยจะเป็นการฟาร์มหาเศษในการเอาไว้ตีบวกอุปกรณ์นะ แต่ว่ารอบนี้เราจะได้รับหินปลุกเสกกลับมาด้วย ส่วนใครกำลังหาร้านเติมเกม solo leveling แล้วก็ Black Clover Mobile ที่ถูกกว่าเติมเอง ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา 4 ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่าว่าทั้ง 3 อย่างที่ได้เพิ่มเข้ามาหลังจากการอัปเดตนี่เนี่ยมันน่าฟาร์มหาและก็น่าสุ่มหาหรือเปล่า เรามาเริ่มกันที่ดันในการฟาร์มหาอุปกรณ์ระดับ LR ดันใหม่กัน ซึ่งดันนี้เนี่ยเราจะสามารถทำการลงได้เพียงแค่วันละ 3 ครั้งเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราก็มาดูดีกว่าว่าดันไหนที่ผมแนะนำให้เข้าไปฟาร์มหามากที่สุด ส่วนตัวเนี่ยผมใช้เป็น dungeon เทคนิคระดับสูงเลยกันนะครับ เพราะว่าดันนี้เนี่ยมันจะ drop เซตช่างตัดเสื้อมานะ ซึ่งเซตช่างตัดเสื้อเนี่ยผล 2 เซตมันค่อนข้างมีประโยชน์ที่สุดแล้ว เพราะการใส่ 2 เซตเนี่ยจะมีโอกาส 35%ที่จะให้ผล buff SP บวก1เมื่อเริ่ม turn ของคุณ คือเกมนี้เนี่ยเวลาที่เราทำการใส่เซตอุปกรณ์ให้กับตัวละครเรา เราจะใส่เพียงแค่ 2 เซตนะครับผมเราจะเอาผลเพียงแค่ 2 เซตนะ ไม่ว่าจะเป็นเซตโจมตีติดดาว เซตเกราะติดดาวอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะใส่เพียงแค่แถวยาวนะครับ1แถวนะ แล้วก็แถวอันเล็กสี่เหลี่ยมนะครับ1อันนะ แล้วเราก็จะไปทำการใส่เซตอื่นๆเหมือนกันนะครับ มันก็จะพอเหมาะพอเจาะเต็มล็อกพอดี เพราะงั้นการใส่ 4 เซตในเกมนี้มันก็เลยไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ ก็จะมีเพียงแค่เซตเดียวที่ผมมองว่าใส่ 4 เซตแล้วคุ้ม นั่นก็คือเซต speed ติดดาว เพราะงั้นการที่เราจะฟาร์มหาเซตใหม่เนี่ยผมก็คิดว่าดันนี้คุ้มค่ามากที่สุดแล้ว เพราะไอ้2เซตนี้เนี่ยเราสามารถไปใส่ตัวละคร support ได้หลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ถึงแม้ว่าโอกาสมันจะเพียงแค่ 35%แต่ถ้ามันติดมาเนี่ยมันก็จะช่วยตัวละคร support เราสามารถใช้ skill พิเศษได้บ่อยขึ้น แต่ว่าการใส่ 4 เซตของเซตนี้ผมมองว่าก็อาจจะไม่ได้ค่อยดีสักทีเดียวนะครับ เพราะว่าการใส่ 4 เซตเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะการันตีให้ผล SP ในทันทีเมื่อเริ่ม turn แต่ว่ามันก็จะมีโอกาส 15% นะครับที่จะให้ผล debuff ในการยืด cooldown skill 2กับผู้สวมใส่ไปอีก1 turn นะก็เท่ากับ 15% แล้วมันติดขึ้นมาเนี่ยก็บอกได้เลยว่ายุ่งแน่ๆนะครับเพราะ skill 2เราจะใช้ไม่ได้ไปอีก1 turn ส่วนเซตที่น่าฟาร์มหาเป็นอันดับที่2เนี่ยก็จะเป็นเซตตัวตลกอันนี้เนี่ยนะครับเซตตัวตลกเนี่ยการใส่2เซตมันจะให้ผล debuff นะครับลดความเสียหายที่ทำได้กับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด1 turn นะเวลาที่เราทำการใช้ skill 1ก็สามารถใส่ตัวละคร support ตัว heal ของเราได้นะครับเวลาที่ใช้ skill หมดแล้วตีธรรมดาก็จะทำให้ตัว damage ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดน debuff นะครับผมลดความเสียหายที่ทำได้เราก็จะโดน damage เบาลงนั่นเองนะส่วนการใส่4เซตก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าหาตัวละครที่ใส่4เซตค่อนข้างยากอยู่นะการใส่4เซตเนี่ยเวลาที่เราทำการใช้ skill พิเศษมันจะทำการให้ debuff นะครับลดความเสียหายที่ทำได้สูงถึง 35% เป็นระยะเวลา2 turn เมื่อเราทำการใช้ skill พิเศษส่วนดันที่ไม่น่าฟาร์มหามากที่สุดในบรรดาเซตใหม่ที่เพิ่มเข้ามาทั้งหมดนี่เนี่ยก็น่าจะเป็น dungeon เซตระดับสูงนะเพราะ dungeon อันนี้เนี่ยมันจะให้ผล2เซตในการลดความเสียหายที่ได้รับ 5% หากพลังชีวิตของเราเนี่ย 40% หรือว่าต่ำกว่านะซึ่งลดความเสียหายเพียงแค่ 5% เท่านั้นนะครับผมแล้วก็เงื่อนไขก็คือต้องรอพลังชีวิตของเราเนี่ยต่ำกว่า 40% ด้วยเราถึงจะได้รับ buff นี้นะผมมองว่าไปใส่เซตป้องกันติดดาวจะคุ้มกว่านะครับเพราะเซตป้องกันติดดาวเนี่ยเราก็จะได้รับ buff พลังป้องกันมาเลยโดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นส่วนการใส่4เซตก็มองว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับเซตนี้แต่ว่าหาตัวใส่ค่อนข้างยากการใส่4เซตของเซตนี้เนี่ยเวลาที่เราโดนโจมตีหรือว่าได้รับความเสียหายมันจะให้ผลในการเพิ่มความคล่องตัว 10% แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน 30% ทับซ้อนก็ได้สูงสุดที่ 3 ครั้งนั่นก็หมายความว่าเราจะได้ผลในการเพิ่มค่าความคล่องตัวเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 30% แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันอยู่ที่ 90% แต่ว่าเอฟเฟกต์นี้มันจะทำการ reset เมื่อถึง turn ของคุณในรอบต่อไปนะมันก็เลยทำให้เป็นเซตที่ถ้าจะหาตัวละครที่เหมาะจริงเนี่ยก็คงจะเป็นอัสตาร่างปีศาจแต่ว่าอัสตาร่างปีศาจผมคิดว่าอัสตาของทุกคนเนี่ยก็น่าจะทำการยกระดับอุปกรณ์ไปจน full หมดแล้วนะจะให้มาทำการฟาร์มใหม่เพื่อใส่เซตนี้ครบ4เซตเนี่ยมันก็ดูแล้วน่าจะไม่ work นะการใส่2เซตในการป้องกันอันใหญ่แล้วก็เพิ่มโจมตีอันเล็กกับอัสตาเนี่ยเป็นการใส่ที่คุ้มที่สุดแล้วนะสำหรับผมนะครับก็สำหรับ dungeon ใหม่เนี่ยเป็น dungeon ที่ผมอยากให้ทุกคนมาทำการฟาร์มทุกวันนะครับให้มันครบ3ครั้งนะถึงแม้ว่าเราไม่ได้ต้องการเซตที่มันอยู่ใน dungeon เลยก็ตามนะครับเพราะถ้าเราทำการฟาร์มครบ 9 ครั้งเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้เป็นหีบในการเลือกอุปกรณ์พิเศษมานะซึ่งมันก็จะเป็นเซตที่ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วนะครับจะเป็นเซตที่มีชื่อว่าเพื่อนที่ถูกทอดทิ้งนะเซตนี้การใส่2เซตเนี่ยหากเรามีพลังชีวิต 90% หรือว่าสูงกว่ามันจะให้ผลในการลดความเสียหายที่ได้รับ 20% ก็เหมาะมากๆเลยนะครับในการเอาไปใส่ตัวแท้งหรือว่าตัว support ของเราหรือไม่ก็ตัว damage ก็สามารถใส่ได้นะการโดน burst ตายได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเลือดเต็มเนี่ยเราก็จะถึกขึ้นเพราะว่าได้รับ buff ในการลดความเสียหายถึง 20% เลยนะส่วนการใส่4เซตเนี่ยก็จะทำให้เราโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 45% เมื่อใช้ skill พิเศษก็เป็นเซตที่ค่อนข้างดีที่สุดในบรรดา4เซตที่เข้ามาใหม่แล้วต่อไปเราก็มาดูทางด้านเขตเมืองกันบ้างก็เขตเมืองได้มีการเพิ่มของรางวัลใหม่เข้ามานั่นก็คือหินปลุกเสกนะผมได้ทำการทดลองส่งฟาร์มออฟไลน์ไปแล้วนะครับมาดูกันว่าหินปลุกเสกที่เราจะได้รับกลับมาเนี่ยมันจะได้รับกลับมาเยอะขนาดไหนนะก็กดดูกัน ก็ได้หินปลุกเสกที่เป็น crit rate มานะครับผมเป็นสีทองด้วยนั่นเองนะครับที่จะเพิ่มสูงสุดที่ 3.75% ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ จากปกติเนี่ยเราจะมาทำการฟาร์มเขตเมืองก็เพื่อหาพวกหินพวกนี้นะ หินในการตีบวกอุปกรณ์ซึ่งทางเกมมันก็แจกเยอะอยู่แล้วนะ มันก็เลยทำให้ดันเขตเมืองเนี่ยเป็นดันที่คนไม่ค่อยลงกัน แต่พอมีหินปลุกเสกเพิ่มเข้ามาแบบนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าฟาร์มเอาไว้เถอะครับผมเพราะไอ้พวกเขียวๆพวกนี้เนี่ยในอนาคตถ้าเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยทำการอัปเดตตามเซิร์ฟเวอร์ Japan มันจะมีการ craft ไอหินเขียวๆพวกนี้ไปเป็นหินระดับสีทองนะครับ แล้วก็ craft หินระดับสีทองเนี่ยไปเป็นระดับสีม่วงต่อได้ด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าทางเซิร์ฟเวอร์ไทยจะเอามาตอนไหนนะครับ เพราะงั้นก็ถ้าเรามีพลังงานเหลือแล้วไม่รู้จะเอาไปลงกับอะไรเนี่ย สามารถเอามาลงเขตเมืองในการฟาร์มหาหินปลุกเสกพวกนี้เก็บไว้ก็ได้ ยิ่งเรามีเยอะในอนาคตแล้วก็จะสามารถ craft เป็นสีทองแล้วก็สีม่วงได้เยอะมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนะครับก็คือตู้อัญเชิญหาอุปกรณ์ระดับ LR นั่นเองถามว่าคุ้มหรือเปล่าเนี่ยผมตอบได้เลยว่าเอาอะไรไปคุ้มแหละครับ เพราะว่าถ้าใครที่ผ่านกิจกรรมของอาเจวานเนซ่าชุดว่ายน้ำเนี่ย เราจะสามารถแลกหีบอุปกรณ์ระดับ LR แบบเลือกได้มาเลยนะครับวันละ 3 หีบนะ แต่กลับกันนะครับผมอันนี้เนี่ยเราต้องมาทำการสุ่มหานะ ซึ่งโอกาสในการออกเนี่ยมันก็มีการออกแบบเท่าๆกันด้วยนะครับอุปกรณ์ระดับ LR นะซึ่งอุปกรณ์ระดับ LR ที่มันใช้งานได้จริงๆเนี่ยก็มีเพียงแค่เซตติดดาวเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตโจมตีติดดาวเซตเลือดติดดาวเซตเกราะติดดาวเซตโจมตีเจาะเกราะติดดาวอะไรพวกนี้นะครับที่มันสามารถใช้งานได้จริงๆนะแต่ว่าทางเกมเนี่ยดันเอาเซตที่ไม่ติดดาวมาด้วยนะและที่สำคัญนะครับโอกาสออกอุปกรณ์ระดับ LR เนี่ยมันอยู่เพียงแค่ 10% เท่านั้นก็ถ้าอยากรู้มันออกยากหรือออกง่ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มให้ดูเลยละกันเสียตัวที่มีค่าไป 10 ใบเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูความเกลือนะครับมีสีทองแบบนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรนะครับสีทองแบบนี้ก็คือระดับ LR หรือเปล่าเดี๋ยวขอเปิดสีเงินก่อนแล้วกันก็ถ้าสีเงินเนี่ยมันเป็นระดับ UR นั่นก็หมายความว่าสีทองเนี่ยเป็นระดับ LR นะ โอเคเป็นระดับ UR นะครับนั่นก็หมายความว่านี้เนี่ยคือระดับ LR ส่วนไอสีเทาๆพวกนี้เนี่ยคือระดับ SSR นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระดับ LR ของเราเนี่ยเราจะได้อะไรนะครับ มีเอฟเฟกต์ขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะครับเหมือนว่าอันนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นเซตติดดาวในการเพิ่ม damage คีนะก็เดี๋ยวเราเปิดทั้งหมดเลยแล้วกันดูยังไงผมก็มองว่ามันไม่คุ้มอยู่ดีนะครับการเสียตั๋วถึง10ใบเพื่อได้รับอุปกรณ์ระดับ LR อันเดียวนะสู้เอาพลังงานไปลงบวกกับ buff guild เนี่ยผมคิดว่าได้เยอะกว่าแถมไม่ต้องเสียตั๋วด้วยซ้ำนะแต่ว่าหน้า UI ในการเปิดกาชาหาอุปกรณ์เนี่ยผมมองว่ามันทำมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับเหมือนเกม Genshin Impact เลยนะก็กดยืนยันไปครับก็ถ้าถามผมว่าไอกาชาในการเปิดหาอุปกรณ์ระดับ LR เนี่ยเหมาะกับใครผมมองว่ามันไม่เหมาะกับใครเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าใครคิดขึ้นมานะต่อให้เป็นสายเติมหรือว่าเป็นสายสุลต่านเนี่ยผมก็คิดว่าการเติมเอาตั๋วมาทำการสุ่มหาอุปกรณ์ระดับ LR เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ไม่คุ้มเลยนะครับสู้เราเอาไปซื้อพลังงานนะครับผมไปซื้อพวกกุ้งนะครับในการเอาไปฟาร์มดันอุปกรณ์ดีกว่าตรงนั้นเนี่ยเรายังเลือกได้ด้วยนะครับผมว่าเราต้องการฟาร์มหาอะไรแต่ว่าการสุ่มอันนี้เนี่ยดูสิครับผมว่าอุปกรณ์ระดับ LR ในเกมมันมีกี่ชิ้นนะครับแล้วเราคิดว่าเราสุ่มมาเราจะได้ชิ้นที่เราต้องการหรือเปล่านั่นเองนะเอาด้วยคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการอัปเดตระบบใหม่เพิ่มขึ้นมา3อันนี้สามารถคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะครับส่วนตัวคลิปนี้ผมก็ต้องขอไปก่อนบ๊ายบายนะครับ